สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนประภากล่อมดีค่ะ เป็นนักศึกษาเทคนิคการแพทย์ค่ะ รหัสนักศึกษา 6801110482032 ค่ะ วันนี้ค่ะจะมานำเสนอภาษาไทยเรื่องคำเป็นคำตายค่ะ โดยเนื้อหาจะมีดังนี้ค่ะ ความเป็นมา วัตถุประสงค์ ความหมายและการใช้ เทคนิคเสริม และสรุปค่ะ โดยความเป็นมา บรรพบุรุษไทยคิดระบบคำเป็นคำตายขึ้นมาเพื่อการผันวรรณยุกต์ค่ะ เนื่องจากคำในภาษาไทยมีโครงสร้างพยัญชนะและสระที่ต่างกันมาก ทำให้เสียงสะท้อนหรือการกักลมในลำคอไม่เท่ากัน การแยกประเภทแบบนี้จะช่วยให้เรารู้ว่าคำไหนใส่ไม้เอก ไม้โท แล้วเสียงจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนั่นเองค่ะ โดยวัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อการผันวรรณยุกต์ให้เป๊ะ 2. เพื่อการออกเสียงและจังหวะของภาษา 3. เพื่อการแต่งคำประพันธ์ ร้อยกรอง 4. เพื่อทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ของภาษาค่ะ ต่อมาค่ะคำเป็นคำตาย ความหมายและการใช้คำเป็นคำตาย ความหมายก็คือการแบ่งกลุ่มคำตามการกักลมและการปล่อยลมเสียง ในขณะที่เราออกเสียงค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนสัญญาณไฟจราจร โดยคำเป็นค่ะ ก็จะเปรียบเสมือนไฟเขียว คือคำที่ออกเสียงแล้ว เสียงยังเดินทางต่อไปได้ ไม่ถูกกักลม เสียงจะกังวานและลากยาวได้เรื่อยๆ จนกว่าลมจะหมดนั่นเองค่ะ โดยตัวสะกดจะสะกดด้วยกลุ่มเสียงที่ลมผ่านสะดวก คือ แม่กง กล กลม เกย เกิล จำว่า นมยวงค่ะ ส่วนสระค่ะ ถ้าไม่มีตัวสะกด จะต้องเป็นสระเสียงยาว เช่น สระอา สระอี และสระอู ความรู้สึกค่ะ เสียงจะดูเป็น คือมีชีวิตชีวา ลากยาวได้นั่นเองค่ะคำตายบ้างค่ะ
เรามาดู
โดยคำตายจะเปรียบเสมือนไฟแดงค่ะ คือคำที่ออกเสียงแล้ว เสียงถูกตัดขาดทันที เหมือนมีกำแพงมากั้น ลากเสียงต่อไม่ได้ ถ้าพยายามจะลากยาวเสียงก็จะเพี้ยนนั่นเองค่ะ โดยตัวสะกดสะกดด้วยกลุ่มเสียงที่กักลม เช่น แม่กบ แม่กบ แม่กด จำว่ากบฏ หรือกบฏต้องตาย สระ ถ้าไม่มีตัวสะกด จะต้องเป็นสระเสียงสั้น เช่น สระอะ สระอิ และสระอุค่ะ โดยความรู้สึกค่ะ เสียงจะดูตาย คือมันจะสั้น กระแทก และจบลงอย่างเร็วค่ะการใช้เพิ่มเติม
เทคนิค
จะมีด้วยกัน 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 แยกก่อน ดูว่าคำที่จะเขียนเป็นกบฏ คำตาย หรือ นมยวง คำเป็น ขั้นตอนที่ 2 เช็คอักษร ดูพยัญชนะต้นว่าเป็นอักษรสูง กลาง หรือต่ำ ขั้นตอนที่ 3 ใส่เครื่องหมาย ถ้าเป็นคำเป็นใส่ไม้เอกเป็นเสียงเอก ไม้โทเป็นเสียงโท ส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นคำตายโดยเฉพาะอักษรต่ำ เสียงมันจะสูงอยู่แล้ว มักไม่ต้องเติมเครื่องหมายหรือเติมแค่ไม้เอก โดยวิธีเช็คง่ายๆด้วยตัวเอง ให้คุณลองออกเสียงคำนั้นแล้วพยายามลากเสียงท้ายให้ยาวที่สุด เช่นคำว่านม คำเป็น นม ก็จะลากยาวได้เรื่อยๆ เสียงไม่เปลี่ยนแปลง คำว่ากบ เป็นคำตาย กบ พอจบเสียงบอใบไม้ เสียงจะถูกตัดขาดทันที และลากต่อไม่ได้ค่ะ โดยสรุปแล้ว คำเป็น ตัวสะกดจะเป็นนมยวง คือ แม่กน แม่กม แม่เกย แม่เกิว แม่กง อายุเสียงจะยืน คือเสียงยาว การลากเสียงลากได้ไม่จำกัด ส่วนคำตาย ตัวสะกดจะเป็นกบฏ แม่กก แม่กบ และแม่กด อายุเสียงจะสั้น หรือเสียงสั้น การลากเสียงจะถูกหยุดกะทันหันนั่นเองค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ